สวัสดีครับ กรีน สมาร์ท เทค นะครับ วันนี้อยู่ที่แก้งคอนะครับ มาเอาแผงมาให้ดูนะครับ เป็นแผงโมโนฮาฟเซลล์นะครับ สี่ร้อยสิบ วัตต์ครับรุ่นนี้เป็นการรับแสงเป็นแผงที่รับแสงได้สองด้านนะครับ เป็นของ ยี่ห้อ Risen นะครับ เป็นแผงกระจกนั่นแหละนะครับ เพราะว่าด้านหลังมันมันเป็นแผงที่ไม่ เป็นเป็นแผ่นกระจกใสนะครับ ก็คือสามารถรับแสงสะท้อนจากแสงพระอาทิตย์ได้นะครับ รุ่นนี้ประสิทธิภาพก็จะเพิ่มขึ้นจากแผงรุ่นปกติประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยประมาณนะครับ ตัวนี้ สี่ร้อยสิบ วัตต์นะครับ โวลต์อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ โวลต์นะครับ แอมป์อยู่ที่ประมาณ สิบ แอมป์นะครับ ขนาดของแผงก็ประมาณเมตร หนึ่ง เมตร กว้าง หนึ่ง เมตรนะครับ สูงอยู่ประมาณ สอง เมตร นิดๆ สนใจติดต่อได้นะครับ ที่ กรีน สมาร์ท เทค ครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ละเอียดรายราคาไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ